Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น โอลิมปิกเกม 2024 ปิดฉากการแข่งขันเสร็จสิ้นทุกประเภทกีฬาเรียบร้อย โดยสหรัฐปาดหน้าจีนคว้าเจ้าเหรียญทองหวุดหวิด ชนิดที่ต้องวัดกันที่เหรียญเงินหลัง 40 เหรียญทองเท่ากัน ซิวเจ้าเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่ 19 ไปครอง ด้านประเทศไทยจบอันดับที่ 14 ร่วม หลังคว้า 1 ทอง 3 เงิน 2 ทองแดง เป็นอันดับที่ 12 ของเอเชีย สรุปการแข่งขันชิงชัยทั้งหมด 32 ชนิดกีฬาใน 329 อีเวนต์ โดยเหรียญสุดท้ายตกเป็นของทีมบาสเกตบอลสหรัฐที่เฉือนเอาชนะเจ้าภาพฝรั่งเศส หวุดหวิด 67-66 คว้าเหรียญทองสมัยที่ 10 ไปครอง ซึ่งทำให้สหรัฐทำเหรียญทองเท่ากับจีนที่ 40 เหรียญทอง ก่อนจะแซงคว้าเจ้าเหรียญทองไปครอง หลังได้เหรียญเงินมากกว่า ด้านประเทศไทยคว้า 1 เหรียญทองจากเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจในกีฬาเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง 3 เหรียญเงินจากวิวกุลวุฒิวิทิสารในกีฬาแบดมินตันชายเดี่ยว ฟ้างธีรพงศ์ศิราชัย ยกน้ำหนักรุ่น 61 กิโลกรัมชาย และเว็บวีรพลวิชุมา ยกน้ำหนักรุ่น 73 กิโลกรัมชาย 2 เหรียญทองแดงจากออยสุรจนาคำเบ้า นักยกน้ำหนักรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง บีจันแจ่มสุวรรณเพ็ง มวยสากลหญิงรุ่น 66 กิโลกรัม ได้อันดับที่ 44 ร่วมกับจาเมกาและแอฟริกา ขณะที่ประเทศไทยยังได้อันดับที่ 11 ของเอเชีย ต่อจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลี อุซเบกิสถาน อิหร่าน บาห์เรน ไทเป ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ส่วนในอาเซียนไทยจบอันดับที่ 3 มีฟิลิปปินส์จบอันดับที่ 37 นับเป็นที่ 1 ของย่านนี้ ได้ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง ตามมาด้วยอินโดนีเซียจบอันดับที่ 39 ได้ 2 ทอง 1 ทองแดง ไทยเป็นอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 เป็นมาเลเซียจบที่ 80 และอันดับ 5 เป็นสิงคโปร์จบที่ 84 กลายเป็นที่น่าสนใจอย่างมากกับเรื่องราวนอกสนาม เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดสาวทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีส โดยภายหลังจอมเตะวัย 27 ปี จบภารกิจการแข่งขัน ทางฝ่ายจูเนียร์รามณรงค์ เสวกวิหารี อดีตนักกีฬาเทควันโดเพื่อนร่วมทีมชาติไทย บินตามไปถึงกรุงปารีส ก่อนมีซีนทำลายสายจิ้น ยิ้มกันเลยทีเดียว กับการหอบช่อดอกไม้สีแดง ไปมอบให้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จ แน่นอนงานนี้หลายฝ่ายจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทันที แต่ล่าสุดเทนนิสได้อัดคลิปลง TikTok ที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันใต้หอไอเฟล พร้อมด้วยเพลงเพื่อนกันวันสุดท้าย งานนี้ทำเอาสายจิ้น ยิ้มไปตามๆกัน นอกจากนี้แคปชั่นของเทนนิสพาณิภัคได้เขียนว่ามันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายดาย คงทำให้หลายคนมั่นใจชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นคนรู้ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสือคิมสจ.โต้งปาจีน จอมบู๊เลือดเดือดจากจันทบุรี ดีกรีอดีตแชมป์เวทีลุมพินี 3 รุ่น เตรียมกลับมาสานต่อฟอร์มอันร้อนแรงจากไฟต์ล่าสุด พบกับโอทิสแบล็คฮอนนักสู้สายแข็งจากเกาะอังกฤษ ที่แจ้งเกิดกับการเก็บชัยชนะไม่ครบยกในไฟต์เปิดตัว โดยจะแลกเดือดกันภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 140 ปอนด์ในรายการใหญ่ประจำไตรมาส 3 ONEลุมพินี 81 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้สำหรับเสือคิมหวนกลับมาชกมวยอีกครั้ง หลังได้รับการชักชวนจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงและแม้ว่าการขึ้นชกไฟต์แรกในรอบ 4 ปี ต้องจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ไฟต์ที่ 2 นักสู้เจ้าของฉายาเสือร้ายเมืองจันทร์ก็สามารถกู้ศรัทธาแฟนมวยได้สำเร็จด้วยการไล่น็อกทางด้านมาซานอาสุริ ตั้งแต่ยกแรกพร้อมกับรับโบนัสดับเบิล 700,000 บาทเป็นของรางวัล อย่างไรก็ตามในไฟต์ที่ 3 ของเสือคิมต้องกลับมาสะดุดพ่ายแพ้อีกครั้ง ก่อนที่ผลงานล่าสุดในศึก ONEลุมพินี 60 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา จะกลับมาคืนฟอร์มเก่งระเบิดพลังน็อกทางด้านเดนิสเดอร์มิคาปู นักสู้ตัวแทนจากตุรกีโมร็อกโก ไปอย่างสุดมันในยกที่ 2 พร้อมรับโบนัสเป็นครั้งที่ 2 คืนแท่นอีกหนึ่งนักชกที่กวาดโบนัสเข้าบัญชีไปแล้วมากกว่า 1 ล้านบาท ทางด้านโอทิสถือเป็นหนึ่งในทัพนักสู้จากเกาะอังกฤษ ที่กำลังได้รับการจับตามองอย่างมาก หลังประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งมาครองจากหลายสถาบัน ขณะที่ปัจจุบันมีสถิติการชกระดับอาชีพที่โดดเด่นไม่เป็นสองรองใคร ด้วยการเก็บชัยชนะรวดมาแล้ว 8 ไฟต์ติดต่อกัน โดยคู่นี้เรียกได้ว่าต่างกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย หลังปิดเกมแบบไม่ครบยกมาด้วยกันในไฟต์ล่าสุด ซึ่งสุดท้ายแล้วเสือคิมจะสามารถสานต่อฟอร์มอันร้อนแรง ด้วยการโค่นโอทิสได้หรือไม่ แฟนมวยชาวไทยร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจไปพร้อมกัน ในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนาม ผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไป